ไอจีเฮ็ดหยังจ้า จ๊ะเอ๋ คนสวยทำอะไร ช่วงบ่ายไคแน่จ้ะ บ่งอแงปานใด ช่วงเช้างอแงเบิดเช้าเลยมื้อนี้ นมก็บ่กิน กำลังมากินว่าหั่น เพิ่นไอแล้วเพิ่นคงจะเจ็บคอประมาณนี้ล่ะ งอแงเบิดเช้าเลย ตูดแดงนี่นะ คนตูดลิงนี่นะ ไอจีคนสวย ไอจีคนสวย สวัสดีค่ะ มี FC ฝากบอกว่าหายเร็วๆ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นห่วงไอจี ขอบคุณลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นห่วงไอจีค่ะ ไอจีไข้แต่ยามมื้อคืนจ้ะ ยามมื้อเว็นบ่เป็นหยัง อ๊ะ จึง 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 บ่อยู่ละ บ่อยู่ละจ้า ไอจีจ๋า ไอจีจ๋า เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยังจ้า ไอจีคนสวย ทำอะไรคะ เฮ็ดหยังน้อ คนสวยเฮ็ดหยังน้อ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ คนสวยเฮ็ดหยัง คนสวยทำอะไร ทำอะไรคะ เที่ยงคืนแล้ว กำลังนอน ตั้งแต่เช้าเลยนะ นมบ่กินเลย กินจาก 2 ออนซ์นี่แหละ แต่ดีที่กินข้าว ซงข้าวให้หน่อยนึง กำลังหลับ มานอนพื้นนอนหยังบ่หลับเลย อุ้มตลอดเวลา หัวเปียกเบิดเลย ตาดีตุนปากเนาะ แข้วโผล่แล้ว ตาดีตุนแซ่บ ไป อ่อนแอแม่เลยนี่ นอนอุ้ม นอน ตื่นก่อน บ่ตื่นดอก เพี้ยแล้ว อ่อนขนาดละ นอนละ ซื้ออันนี้มาติดให้ ตัวมันอุ่นๆ อยู่ ว่าสินอนได้ โถ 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 ติดดัง ป๊าด คือเป็นตาซังแท้จั่งซี้ สลบไสลแล้วจ้ะ นมบ่กินเลย กินนม 2 ออนซ์ เบิดมื้อ บ่ยอมกิน ให้กินก็ไห้ ดีที่กินข้าวน้อยนึง ปกติกินถ้วยนึงจ้ะ มื้อนี้กินครึ่งถ้วยแค่นั้นแหละ ตาดีตน วะ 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 อารมณ์ดี ก็มีความสุข วะ สมัครนมมาหันเก็บตาย เอานมให้ เอานมให้กินไอมันหายใจบ่ทันน่ะ ลูกเตะ อันนี้ตึง แล้วบ่อยากกินนมซ้ำติ กินน้อยเดียว บ่ถึงออนซ์ กินอีกบ่ กินอีก กินอีกหน่อยนึงบ่ หลากินอีกหน่อยนึงบ่ลูก กินให้ย่าจักหน่อยบ่ วะ วะ เดี๋ยวๆ เปิดให้ไหม อยู่ได้นำมันนี่ละ ได้วางแน่ ได้วางแน่เนาะลูกเนาะ จ๊ะเอ๋ เหม็นคาวหลาย ย่าจับอาบน้ำมื้อนี้ ฟ้าวอาบฟ้าวแล้ว อาบน้ำฮ้อน จ้า วานนี้ล่ะบ่ได้อาบน้ำเนาะ วานเช็ดตัวเพิ่น เพิ่นมีไข้ แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ไข้ แต่ไออยู่ ค่ะ แต่ดีตน ไอ กินนมมันนี่ ไอไหม เจ๊ หยัง หยังจ้า มัมมัมล่ะ มัมมัมละกินแล้วสมัครติลูกเต แล้วบ่อยากกินติ กินนมน้อยเดียว ข้าวก็กินน้อยเดียว อุ้มสิหยอดๆ แล้วเบาต้องย่องแล้วอีหล่ะ น่ะ น้ำหนักลดนะลูก สวัสดีตอนบ่ายค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไอจีตื่นแล้วค่ะ ฮัดเฮ้ย ขวัญมา มัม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 บะ มัมมัมบะ มัมมัมบะจ้า มัมมัมบะจ้า คนสวย คนสวยไม่สบายเหรอคะ น่าสงสารจังเลย น่าสงสารจังเลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ หยังลูก ว่าหยัง กินนมบ่ ย่านมให้กินบ่ กินนมนะลูกเนาะ บ๊ายบาย ไอจีกินนมก่อนนะคะ เอานอนกิน เพิ่นบ่ค่อยกิน ถ้าสิคัดดังหึงใดเนี่ย กินอีกลูก กิน กินลูก กิน กินให้เบิดขวดเลยเด้อ เด้อ คนเก่งเด้อ นอนกินบ่กินเลยนม เป็นไอเป็นหวัด เมื่อวานนี้งอแงขนาดเลย มื้อนี้บ่เท่าใดเนาะลูกเนาะ มื้อนี้เก่งแล้ว ขี้มูกทั้งใสทั้งขุ่นก็มี ขอบคุณ FC หลายๆ เด้อจ้า ที่เป็นห่วงไอจี ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เป็นห่วงหนูไอจี อ่ะ กินอีกลูก กินอีก ไอจีจ๋า ไอจีจ๋า กินอีก กินอีกบ่ เนี่ย กินอีกบ่ เด็ดละ กินไปออนหนึ่ง กินไปหนึ่งออนค่ะ ก็ยังดี